ตามสร้างผัวดีเมียดีเปิ้นบะนี้รา
บ่ใจเอากันเป็นผัวเพศเมียผี
เจ้า
ผัวดีเมียดีช่วยกันก่อกันสร้าง ที่แห่เงินคำเต็มจองเต็มบ้านได้แม่เป็นล้านคือว่าผัวดีเมียด
แม่นแล้ว
ี ยังให้ตาแสบโต ผัวเพศเมียผี
นี่นะผัวแก้วเมียก๊อก
ดวงเศรษฐีแห่เงินมาได้อยู่แม่ถึงวันมันตุกบอดตุกใบ
อันนี้นะ
ไอ้ละหมูขี้โคลนนะ
ไอ้ตากับเมียมันเป็นผัวเพศเมียผี
มันให้หาวันบัดจับ
วันสู่บดีมันยะบอดยะใบ
มันเอาบัดจับนี่แม่
เอาเมียคนใดก็ป้อสีแต่ให้แห่ในตึงบ่ได้บ่มีเบี้ยมีเงิน
ลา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 
เมียมันบ่เป็นสุขก็เพราะมันตุกเหลือเกินสู่บ่มีเงินเขาเลยหนีออกบ้านนิสัยมันบ่ดีเมียมันละหนีเฮอฮา
ได้เมียบัดดีแล้วให้ตึงว่าบ่ไหว
ไม่ไหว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 
กันอยู่ในประเทศไทยถ้าว่านิสัยอย่างอี
เป็นใดเจ้า
ให้ลาโมดัก เมียไอ้กันว่านิสัยบดีมันชอบไปสร้างนี่เพื่อให้ไปสายโตย
โอ้มันเป็นอย่างเนาะ
ชอบเล่นการพนันเล่นแชร์เล่นหวย มันตึงบ่ลอยอย่าบอกนายน้องเน่าถ้าว่ามีแกนมีงานมันมักเบียร์มักเหล้า
โอ้ธรรมดากะ
โอ้และเนาะชอบนอนเหี้ยตำกลางกอง
ไม่มีปัญหา มันเนี่ยบะยัง
ว่าได้อย่างไร
เอ็นดูเหมือนกันสู่ก่อนนี้เจ้า หาว่าเมียกินเบียร์เมียไอ้มักเหล้า สู่ก็กินเหล้าเป็นคู่มันนะ
มีงานชมงานสากไปแตงไฮโลพุด
มีการนะมีงานมันจะไปเป็นยังบ่ไอ้ตาจันนะบอกเฮอกู้หอยเมินเมินมันกินไปเป็นอย่างพี่น้อง
อ๋อไอ้ละแล้วไอ้ละแล้ว
โอ้ละเนี่ยนะ โอ้ ละเล่า
ไอ้ละแล้วตึงม่วนอกม่วนใจ เวลาผ่านไปเอาไม่แถมก็ได้
เฮ้ยไอ้อย่างเอาละเอาละอันน่ะ
ไอ้ละบ้านเหนือแล้วไป เอาว่าบ้านใต้คนนี้ก็ให้นิสัยมัน บดี
นี่ยังแหมคนนี้
มันซ่อสตางค์เก่ง
ดีแล้วลุงสตางค์เก่งอ่ะ
อยู่ตอยกันกับแม่เมินหลายปีนิสัยบดีถึงบ่ไหวน้องล่า มันซ่อสตางค์เนี่ยเก่งแต่เก่งว่า
ดีแล้วลุง
ให้เขาซ่อนไหนมันหูตีหมดอะ <laughs> มันซ่อนในบ้าน
เป็นว่าเมียเก่งเสาะตังในกระเป๋า ตัดใจเมาว่าบ่ไหวดังอัน
ไอ้ถึงเมา
นึกว่ามันทำงานเสาะสตางค์เก่งล้ำอันนี้บอกพี่จันนะว่าบ่ไหวจริงๆ
ละเลย แหมคนกระจัดหมออะ
ละก็ฮือมาได้อยู่ได้กินมีเมียแม่ยิงสามคนแล้วอายอย่างอีบ่ไหวแก่ตัวพี่ไทย
ละหมดแล้วไม่ได้เป็นบ่าว
เมียแหมคนล้อละอย่างเจ้า
เมียคนเก่าคนแรกข้าจะเล่าไข่ฟัน อดีตเป็นนางงามจะบอกนายกู้ข้าง
นั่นนางงามยังละอ๋อ
ไปประกวดนางงามจะบอกนายน้องจัน ได้รางวัลที่หนึ่งพอดี
ละมันนี่ยัง
อ๋อ หุ่นแห้งหน้าตาแต่ก่อนมันเป็นสาวจี หน้าตากะดีจ้างแจจ้างอู้อยู่ตัวการปีปลาย เจ้าบ้านเปิ้นก็หู
ละยังไงเจ้า
โอ้และนอเพราะว่าแก่นตามันแก้ว
โอ้แกนตามันแก้วเลยละแล้วละเหีย
อาจารย์ว่าเด็กเด็ก
เป็นเดียนดู
นะ
เมียของอา
อาชอบอกมานานจบเลยเดี๋ยวอาจารย์ว่าเมียคนแรกเนี่ยนะ
ฮ่าอีเลย เจ้า
ได้ประกวดนางงามอำเภอแม่งานฤดูหนาวจอมตองกันแต่ก่อนนะ
อำเภอไหน อ๋อประกวดเอาเมียเป็นนางงามเก่า
นางงามอินทนนท์อำเภอจอมตองนะ
เจ้า เอ็นดู
ชื่อจุ้ม
โห ชื่อบางงามเฮ้ย
เมียโอ้ยนะ <laughs> ชื่อเล่นไม่จุ้ม
ฮ่อ
ชื่อบ้านประจำตัวมันมั่วหมอกะ
ชื่อหยัง
นางสาวชุ่มฤทัย
ชุ่มฤทัยชุ่มฤทัยกะ มาชอติ๊กติ๊กน่ะจากชุ่มฤทัยไม่เปลี่ยนละ
เปลี่ยนไปแล้วเปลี่ยนไปแล้ว
จุ่มแช่ค่ะ
แต่งจุ่มจุ่มใจเนี่ยกลับมาจุ่มเจ๊ฮะอย่าง เนี่ยแต่งงานใหม่ๆนะมันเป็นนางงามอย่า
นางงาม
โอ้นมก็เป็นนมก้นเป็นก้นนี่แม่ห้างอย่างนกแซวแอลอย่างแมงใบนี่
เหมาะเนาะ ดู
มันเตียวไปที่ไหนโอ้พอมันลวงเล่นฟ้านะ
พระเจ้า
แต่งงานได้ปีปลาย
อ่ะ
เมื่อใหม่ๆนี่นะ
เจ้า
เอาซ้อนท้ายรถเครื่องนะแม่ คนหลายที่ไหนผมขี่รถไปฮะนะ
ไปอย่างนั้น
ต่อรถผมดังขนาดเด้อ
อี
แม่งแม่งแม่ง
แม่นเหรอ
จอดฮะนะเอาเบิดรถหรอใครเขาเปิดได้ยินกะ
เจ้า อ๋ออวดเมียเนาะ
เฮ้ยพ่อเมียเฮาเมียเฮางามหล่อปอดโธ
อ๋อ เมียงามเจ้า
นมเป็นนมก้นเป็นก้นอย่า แต่งงานได้ปีปลาย
เจ้า
ลูกก็มามี
โอ้เฮ้ย
ละกันไปเนี่ย
ละยังอย่างอ๋อ
สาเหตุที่ละนี่เพราะว่าแกตามันแก้ว
แก่นตาแก้ว โอ้มันไปยังไงแก่นตาแก้ว
ที่แก่นตาแก้วนี่มันไปกินกาแฟ
อ้าวบาลางกาแฟปลอมเหกันน่ะ
เออบ่ปลอมกาแฟแต่นะ
เปิ้นเอาแล้วมันไปกินอย่างไรมันเปิ้นใส่สารเหกะ
มันกินมาเหมือนเปิ้น
มันกินอย่างไร
แก้วกาแฟมีอัน
เจ้า
เอาจอนมาโกนโกนโกนนี่
เออ
แล้วมันฟ้างกัวไปได้กินแม่
อย่างอ่ะ
มันโยกแก้วขึ้นมาจอนเบาออก
เออบ่เอาออก
โยกแก้วขึ้นมามันฟ้างนะ
เออฟ้าง
จอนตั้งตาไหม
เออน่าเสอะบอดเหีย
แก่นตาแก้วเลยเลิกอย่า
ละเตือนน่ะ
เนี่ย <laughs> แก่นตาโดนเข้ากับฮักษาบะกุ้มมึงว่า
เออ
เนี่ยมันแก้วใหม่ๆนะเอาไปโฮงยาแม่
เออ เออฮักษากะ